สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ปุ้ยจะพาไปทำข้าวผัดค่ะ เป็นข้าวผัดกุ้งใส่ไข่นะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ไปทำกันเลยค่ะทุกคน มาค่ะ วันนี้เมนูข้าวผัด เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ปุ้ยก็จะมีข้าวนะ กุ้งค่ะ ไข่ค่ะ คะน้า ต้นหอม ซอย แล้วก็กระเทียมค่ะ เครื่องปรุงปุ้ยก็จะมี น้ำมันค่ะ คนอร์ น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมค่ะ กุ้งค่ะ ไข่ค่ะ คนค่ะ คะน้าค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ คนอร์ค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อย ตามใจเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ชิมรสค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่ต้นหอม โรยนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จัดใส่จาน นี่ค่ะข้าวผัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใครจะนำไปทำตามได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ